เคยรู้สึกไหมว่า ชีวิตมันยุ่งเหยิง เหมือนเข็มทิศที่เสียทิศทาง พระคัมภีร์ไม่ได้มีแค่เรื่องราวในอดีต แต่มีคำแนะนำที่ช่วยให้เราสร้างชีวิตที่ดีกว่าได้จริงๆ ลองฟังเรื่องนี้ ชายคนหนึ่งกำลังทุกข์ใจ เขาเดินไปหาอาจารย์และถามว่า “อาจารย์ครับ ผมควรทำอย่างไรให้ชีวิตมีความสุข?” อาจารย์ยิ้มแล้วตอบว่า “จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง” ชายคนนั้นงง “แค่นี้หรอครับ?” อาจารย์พยักหน้า “ใช่แล้ว การให้ความรัก ความเมตตาแก่คนรอบข้าง จะเติมเต็มชีวิตของเจ้าเอง” พระคัมภีร์สอนให้เราใช้ชีวิตด้วยความรัก ความเมตตา และความซื่อสัตย์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหน การกระทำดีต่อผู้อื่น การให้อภัย และการยืนหยัดเพื่อความถูกต้อง จะนำมาซึ่งความสุขและความสงบในใจอย่างแท้จริง ลองนำคำสอนเหล่านี้ไปปรับใช้ แล้วจะเห็นว่าชีวิตดีขึ้นได้จริง ๆ